มีทางบ้านถามมาว่าที่บ้านหนูมีคนตาย หนูกลัวผีไม่กล้านอนที่บ้านควรทำอย่างไรดีคะ คุณโยม <laughs> บ้านเราไม่นอนจะไปนอนตากยุงอยู่ข้างนอกกางมุ้งอยู่ข้างนอกมันก็ไม่สะดวกนี่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้สบายใจก็นิมนต์พระมาทำบุญเถอะ จะ4รูป8รูป9รูปก็ได้เนี่ยทำบุญเลี้ยงพระแล้วถ้าสวดมนต์ให้เจริญพระพุทธมนต์ให้เนี่ยนะเอาสิริมงคลมาสู่บ้านของเราแล้วอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ละโลกไปแล้ว เขาจะได้ไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ดีๆยิ่งขึ้นไปเนี่ยเราจะได้สบายใจได้ว่า บ้านเราปลอดภัยแล้วไม่มีคนตายเป็นผีสิงอยู่ที่นั่นแล้วเพราะเขาไปเกิดเป็นเทวดานางฟ้าเขาจะไปเป็นผีบ้านผีเรือนทำไมเนี่ยเราจะได้สบายใจด้วยเจริญพร